ไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของคุณหมอกระต่ายนะครับกรณีของสิบตำรวจที่ล่าสุดได้ทำการบวชนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณหมอกระต่ายแต่ปรากฏว่าถูกติติงจากสังคมพอสมควรว่าในสถานการณ์นี้ในช่วงเวลานี้ยังอยู่ในคดีความแต่กลับเข้ารับการบวชได้อย่างไร อาจารย์จตุรงค์จงอาสาผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาครับได้ออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้ผ่านทางเพจ Facebook แสดงความไม่เห็นด้วยครับกับการที่พระอุปัชฌาย์วัดปริวาสราชสงครามยอมบวชให้กับสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวรารักษ์สุภวัจจริยากุลหรือว่าคุณหมอกระต่าย โดยระบุนะครับบอกว่า อุปัชฌาย์ดีศรีพระศาสนา บวชได้บวชไม่ได้รู้อยู่แก่ใจพร้อมกันนี้ระบุเหตุผลนะครับว่าข้าราชการที่บวชได้นั้นต้องมีกำหนดการบวชที่ชัดเจนต้องมีหนังสือรับรองจากต้นสังกัดว่าไม่ได้หนีราชการมาบวชและถ้าหากว่าเป็นผู้ต้องหาในคดียังไม่สิ้นสุดเนี่ยนะครับต้องมีกำหนดการสึกที่ชัดเจนเมื่อคดีสิ้นสุดลงก็ต้องสึกไปรับโทษ พร้อมกันนี้ระบุครับว่าแบบนี้เข้าเกณฑ์มหาเถรสมาคมข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามพระสังฆาธิการที่บวชให้ควรรับการลงโทษตามจริยาพระสังฆาธิการจากนี้จึงรอดูว่าเจ้าคณะปกครองชั้นต่างๆนั้นจะต้องออกมาทำอะไรหรือไม่อย่างไรพร้อมกันนี้ก็มีการยกตัวอย่างนะครับว่าในอดีตนั้นในสังคมก็เคยเกิดเหตุความวุ่นวายมาแล้ว ในอดีตก็คือกรณีของจอมพลถนอมที่ไปบวชชุบตัวจนกลายเป็นชนวนเหตุให้เกิดเป็นวิกฤตหกตุลาเกิดขึ้น นี่คืออาจารย์จตุรงค์จงอาสานะครับผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาอาจารย์ท่านติติงแล้วก็ตั้งคำถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สืบเนื่องมาจากว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์หรือว่าพระนรวิทย์เนี่ยเข้าบวชเมื่อวานนี้เข้ารับการบวชแล้วก็ไม่มีกำหนดการสึกที่ชัดเจนแล้วก็ถูกตั้งคำถามจากสังคมพอสมควร เช่นเดียวกันกับพระเมธีธรรมาจารย์ครับหรือว่าเจ้าคุณประสานเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ได้ให้ความเห็นต่อกรณีแบบนี้นะครับท่านบอกว่าพระอุปัชฌาย์ต้องดูสามปัจจัยหลักคือพระวินัยตามพระไตรปิฎกเล่มสี่ซึ่งกำหนดข้อห้ามและคุณสมบัติเอาไว้หนึ่งในนั้นมีเรื่องหนีคดีอาญาแผ่นดินด้วยหรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องไปตรวจสอบดูดูข้อมูลให้ชัดเจนต่อมาคือต้องพิจารณาเจตนาของผู้บวชครับ และต้องพิจารณาความคิดความเห็นของสังคมด้วยนี่คือสามปัจจัยหลัก นอกจากนั้นแล้วครับเจ้าคุณประสานยังระบุว่าการเป็นพระบวชใหม่ต้องทำกิจของสงฆ์หลายอย่างหลายประการการที่ยังอยู่ในคดีความต้องมีการเดินทางไปให้ปากคำและภารกิจอื่นๆอีกมาก อาจไม่มีเวลาทำกิจของสงฆ์ส่วนพระอุปัชฌาย์ในกรณีนี้อาจไม่ถึงขั้นอาบัติเพราะว่าคดีนั้นยังไม่ถึงที่สุด ขณะเดียวกันจากเรื่องราวนี้นะครับ ล่าสุดพระสถิตบุญยวัฒน์เจ้าคณะเขตยานนาวาซึ่งท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ที่บวชให้กับพระนรวิทย์และพระนิคม ก็คือบิดาของพระนรวิทย์เนี่ยนะครับ เปิดเผยบอกว่าทั้งสองรูปเตรียมสึกแล้วในเย็นวันนี้ครับจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าอาวาสวัดได้รับการติดต่อจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพราะว่าการบวชครั้งนี้อาจเป็นการบวชที่ไม่ถูกต้อง จึงได้มีการพูดคุยกับพระนรวิทย์ซึ่งเจ้าตัวก็ยินยอมสึก แต่ช่วงเย็นนี้ขอไปร่วมพิธีศพของผู้เสียชีวิตก่อน หลังจากนั้นก็จะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ถือศีลส่วนพระนิคม ก็ระบุว่าจะขอบวชต่อให้ครบสามวัน แล้วก็มีการชี้แจงครับว่าก่อนหน้านี้ที่ยอมบวชให้เนี่ยนะครับแม้ว่าไม่มีเอกสารอนุญาตแต่ว่าตัวผู้บังคับบัญชานั้นเดินทางมาร่วมในพิธีด้วยตัวเองจึงได้ทำพิธีบวชให้กับทั้งสองรูป ทีนี้ครับมีความเคลื่อนไหวอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการประกันภัยนะครับที่เป็นความเคลื่อนไหวออกมาในวันนี้ดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.ครับท่านเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นจากเหตุการณ์นี้นะครับ รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวบิ๊กไบค์คันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับไม่ได้ต่อพรบส่วนการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นของผู้เสียชีวิตนั้นทายาทโดยธรรมของผู้เสียชีวิตมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าเสียหายเบื้องต้นจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทซึ่งจ่ายได้ทันทีเมื่อเอกสารต่างๆครบถ้วน ขณะเดียวกันเดี๋ยวทางคปภ.เนี่ยนะครับได้ประสานกับทางบริษัทประกันภัยที่แพทย์หญิงวรารักษ์หรือว่าคุณหมอกระต่ายเนี่ยทำเอาไว้ตรวจสอบดูแล้วมีอยู่หลายกรมธรรม์ครับรวมวงเงินผลประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านห้าแสนสามหมื่น บาทเพื่อให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับการชดใช้เงินตามสัญญาประกันโดยเร็วคปภ.ก็จะเข้าไปดูแลในส่วนนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือดำเนินการให้นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพญาไทกรุงเทพมหานครก็ได้ไปตีเส้นจราจรเพิ่มในจุดเกิดเหตุ ก็คือบริเวณทางม้าลายบริเวณหน้าสถาบันโรคไตเนี่ยนะครับที่ถนนพญาไทเนี่ยนะครับก็ไปปรับปรุงครับมีการทำเป็นเส้นนูนเพื่อชะลอความเร็วก่อนที่จะถึงทางม้าลายประมาณหนึ่งร้อยเมตรมีการตีเส้นสี่เหลี่ยมบีบเพื่อให้ช่องจราจรเนี่ยเล็กลงก่อนที่จะถึงทางม้าลายประมาณสักห้าสิบเมตรทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกทางนี้ก็เพื่อให้ผิวถนนเนี่ยมีลักษณะเป็นคลื่นก็จะเป็นสัญญาณให้รถที่ขับมาเนี่ยนะครับได้ชะลอความเร็วเพื่อลดอุบัติเหตุ แต่จากการลงพื้นที่เข้าไปปรับปรุงบริเวณทางม้าลายดังกล่าวอีกด้านหนึ่งกลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะครับว่าการปรับปรุงถนนในครั้งนี้เหมือนกับเป็นลักษณะของวัวหายล้อมคอก